สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการงานการเงินของชาวราศีเมษนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าการงานการเงินของชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณทุก กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ดีๆด้วยนะคะ ทุก subscribe ด้วยนะคะ มาดูการงานการเงินของชาวเมษคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้มาดูนะคะ เรื่องงานของคุณค่ะ ว้าว สิบถ้วย Nine of Swords The Fool อืม ก่อนหน้านี้คุณไปเจออะไรมาเนี่ยทำให้คุณแบบว่าอารมณ์คุณไม่ค่อยดีเลย อืมก่อนหน้านี้เรามองว่า เออ คุณไปเจอเรื่องราวที่ไม่ดีสำหรับคุณมาเลยทำให้คุณตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าคุณจะไม่เอาแล้วในเรื่องงานชิ้นนี้นะคะคุณตัดสินใจแน่วแน่ว่าคุณอยากพักผ่อนละคุณอยากพักผ่อนชั่วคราวหรือคุณอยากเที่ยวชั่วชั่วคราวหรือคุณอยากใช้ชีวิตแบบ คุณไม่อยากไปยึดติดอะไรที่มันแบบมีปัญหาคาราคาซังมีปัญหาที่มันทำให้คุณแบบว่า อ่าเราไม่มองว่าไม่ใช่ปัญหาคาราคาซังนะเรามองเป็นว่าปัญหาที่ว่า มันเข้ามาหาตัวคุณโดยที่ว่าคุณไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำไปนะคะปัญหาในเรื่องงานของคุณแล้วทำให้คุณตัดสินใจโอเคฉันออกจากงานก็ได้ฉันไม่สนใจใยดีอะไรแล้วฉันจะไม่ทำงานนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะถึงแม้บางคนน่ะทำงานเป็นของตัวเองก็เลยมองว่า คุณตั้งตัดสินใจแน่วแน่แล้วที่ผ่านมางานของคุณน่ะหรือชิ้นงานของคุณน่ะมันมีแต่เรื่องขาดทุนหรือมีแต่เรื่องเรื่องไม่ดีหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยคุณตัดสินใจออกมาแล้วคุณตัดสินใจแน่วแน่ว่าคุณจะไม่เอางานตัวเดิมแน่นอนแล้วนะคะที่มันว่าทำให้คุณผิดหวังอ่ะที่มันมีแต่เรื่องไม่ดีเข้าหาตัวคุณอ่ะอารมณ์ของคุณช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณอยากพักผ่อนก่อนอยากพักผ่อนอยากใช้ชีวิตเออคุณอยากเที่ยวให้ให้สมองคุณโล่งปลอดโปร่งก่อนนะคะคุณยังไม่อยากไป ไปเอ่อมีความเครียดกับเรื่องอดีตเรื่องที่ผ่านมาของคุณนะที่เรามองเห็นนะคะ คุณพอคุณพักผ่อนเสร็จหรืออะไรเสร็จแล้วเนี่ยเรามองว่าคุณอาจจะเริ่มต้นงานใหม่หรืออะไรก็ใหม่นะคะมองเป็นว่า คุณเริ่มต้นใหม่ไหมคุณเริ่มต้นใหม่หรืออาจจะมีข่าวดีข่าวเรื่องงานใหม่เร็วๆนี้เข้ามาหาคุณนะคะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงของคุณเลยแหละเรามองว่าคุณพักมานานนะ หรือว่าคุณอาจจะหยุดพักท่องเที่ยวก่อนก็ได้ นะคะบางคนอาจจะหยุดแบบอยู่หยุดอยู่บ้านกับครอบครัวด้วยปัญหาที่ว่าก่อนหน้านี้มันมีสถานการณ์รอบข้างเราไม่ดีใช่ไหมแล้วก็ทำให้คุณเออโอเคคุณโดนออกจากงานพอดีเลยหรืองานคุณล้มเหลวไม่เป็นท่ามาเลยก็ตามเนี่ยงานคุณแบบแย่มากๆธุรกิจของคุณแย่มากๆเนี่ยทำให้คุณว่าโอเคช่วงนี้ฉันจะหยุดพักสมองละฉันจะโล่งโปร่งละฉันจะ ไม่อยากคิดอะไรละฉันอยากจะหยุดพักกับครอบครัวละนะคะก็เลยแล้วก็คุณก็แบบว่า อ่ะคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ละคุณจะเริ่มงานใหม่คุณจะอะไรใหม่ๆของคุณแล้วก็ตามเนี่ยคุณจะมีโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาเรามองว่างานตัวใหม่ของคุณอ่ะมันสร้างความมั่นคงให้คุณได้ระดับหนึ่งนะมันสร้างที่ว่า อ่าชีวิตชีวิตของคุณเริ่มดีขึ้นเรามองว่าเริ่มดีขึ้นทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ชาวเมษอ่ะงานเดิมๆงานอะไรของคุณมันแย่ไปหมดมันดูแย่มากๆเลยอ่ะบางคนขนาดว่าตัดสินใจเองว่าฉันออกจากงานแล้วฉันไม่ไหวแล้วไอ้งานตัวนี้มันมันล้มไม่เป็นท่าละหรือฉันไม่ทำงานตัวนี้แล้วมันล้มไม่เป็นท่ามาหรือว่าบางคนอ่ะโดนไล่หรือเปล่าเราก็มองว่าบางคนก็มีมีส่วนด้วยนะคะที่ว่าโดนพักงานอย่าบอกว่าโดนไล่เลยโดนไล่มันแรงไปใช่ไหมแล้วก็บอกว่าโดนพักงานก็แล้วกันแล้วทำให้คุณแบบว่าโอเคในช่วงพักงานของคุณน่ะในช่วงพักงานของคุณน่ะคุณใช้ชีวิตมีคุณใช้ชีวิตหยุดพักผ่อนกับครอบครัวมาสักพักแล้วล่ะนะคะแล้วคุณก็มีความสุขไหมเราก็มองว่าคุณมีความสุขนะคุณสมองคุณโล่งโล่งกว่าเดิมอ่ะโล่งกว่าที่ผ่านมาแล้วคุณแบบว่าคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วช่วงนี้คุณเริ่มต้นงานใหม่แล้วงานใหม่เรามองเป็นว่าเป็นงานที่ดีด้วยนะคะเป็นงานที่มันพอจะสร้างความมั่นคงในชีวิตคุณสร้างความมั่นคงในเรื่องสายงานของคุณในระดับหนึ่งเลยอะนะ ของชาวเมษนะคะ คุณจบจริงๆงานเดิมคุณจบจบจบเริ่มต้นชีวิตคุณมันเหมือนกับว่างานเดิมคุณจบสิ้นละคุณพอละคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ละนะคะในช่วงที่คุณจบเราก็มองว่าคุณอะยังพอมีเวลาที่ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบ หยุดพักผ่อนหยุดพักสมองอยู่กับบ้านอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะแล้วทำให้สมองคุณมันโล่งมันมองเห็นหนทางที่ว่า อ่า งานใหม่ของคุณมองเห็นหนทางงานใหม่ดีๆของคุณบางคนมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆด้วยนะในเรื่องงานนะมันเป็นเรื่องการเดินทางและเป็นเรื่องการเดินทางไกลด้วยนะคะเรื่องการเดินทางไกลเป็นงานที่ว่าต้องใช้การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือติดต่อเจรจากับใครก็ตามที่ว่าเป็นคนไกลนะคะเรามองแบบนี้นะบางคนน่ะชาวเมษบางคนเรามองว่าทำงานพวกอะไรอะ สายการบินหรือเปล่าที่ว่ามันมีปัญหามีประเด็นมานะที่มองแบบนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่า อ่า เดี๋ยวดูซิมันเริ่มมั่นคงแล้วเรามองว่างานใหม่ที่คุณมองหาหรือที่ว่าชีวิตใหม่ที่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่หรืองานใหม่ๆเราก็มองว่าเร็วๆนี้แหละคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องนี้แน่ๆนะคะทำให้ชีวิตคุณมั่นคงด้วยมันเป็นช่วงชีวิตคุณพลิกผันพลิกแพลงจริงเปลี่ยนแปลงจริงถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ สถานการณ์ของคุณมันดูไม่นิ่งเอาซะเลยบอกเลยว่าสถานการณ์การงานของคุณมันดูไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ทีเดียวเชียวนะคะมันเป็นช่วงที่คุณต้องย้ายงานต้องเปลี่ยนงานต้องเปลี่ยนที่อยู่อาศัยด้วยซ้ำไปบางคนต้องถึงกับต้องเปลี่ยนที่อยู่อาศัยโยกย้ายถิ่นฐานด้วยซ้ำนะเรามองแบบนี้นะแต่อะไรก็ตามเรามองว่าเร็วๆนี้ ข่าวดีจะมาหาคุณแน่นอนในเรื่องหน้าที่การงานงานใหม่ของคุณที่คุณรอคอยก็ตามงานใหม่ของคุณที่คุณแอบหวังหรืออะไรก็ตามเนี่ยอ่าคุณจะได้รับข่าวดีแล้วงานนั้นนะเรามองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยงานนั้นนะสามารถสร้างความมั่นคงในฐานะของคุณได้ด้วยนะคะอืม มันน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งที่ก่อนหน้านี้เมษแบบเรามองว่ามันก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่บางทีบางคนน่ะ โอเค เรามองว่าเป็นแบบนี้จริงๆบางคนนะตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่า ฉันจะไม่เอาฉันจะอะไรแล้วถึงแม้ว่าฉันโดนเขาไล่ออกมาก็ตามเนี่ยคุณก็กลับกลายว่าเออโดนไล่ก็โดนไล่สิหยุดสั่งหยุดพักงานก็สั่งหยุดพักงานสิฉันก็ไม่เอาแล้วก็ได้ฉันจะเริ่มต้นงานใหม่ฉันจะจบจากงานเก่าฉันจะจบจากงานเดิมถึงแม้บางคนอ่ะทำธุรกิจของตัวเองก็ตามธุรกิจของตัวเองมันเหมือนว่าล้มไม่เป็นท่าเลยไอ้ช่วงช่วงที่ผ่านมานะคะมันก็เลยทำให้คุณตัดสินใจได้เนี่ย ได้แล้วล่ะว่าเออฉันเริ่มงานดีกว่าฉันเริ่มงานใหม่ดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นช่วงชีวิตของคุณที่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่มันไม่ดีเปลี่ยนแปลงจากอะไรเดิมๆที่มันแย่มากๆสำหรับคุณน่ะคุณพอคุณได้หยุดพักผ่อนอยู่ หยุดพักผ่อนหรือได้หยุดพักมาสักระยะหนึ่งมันทำให้คุณได้มีความคิดนะคะได้มีคุณได้มีความคิดหรืออะไรก็ตามทำให้คุณแบบว่าไม่ไม่ไปยึดติดไม่ไปเครียดกับตรงนั้นทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณเครียดมากเรามองว่าอะไรใหม่ๆของคุณมันเร็วๆนี้มันจะดีดีนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะมาดูว่าการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างดีกว่านะ ของชาวเมษนะคะ เสียงมอเตอร์ไซค์ดังดัง ต้องขออภัยจริงๆด้วย อยากจะออกไปว่าแล้วล่ะถ้าวันไหนทนไม่ไหวจะออกไปตะโกนว่าแล้วจริงๆอ่ะ มันไม่ไหวมากๆเลย บางทีก็ คนรู้จักกันเองนี่แหละมาดูนะคะเรื่องการเงินของชาวเมษ เรามันไม่มีสตูดิโออย่างคนอื่นเขาอะเนาะ มาดูกันนะคะการเงินของชาวเมษเป็นยังไงบ้าง Strength Star ว้าว ทั้งงานทั้งเงินเลยคุณเอ๋ยคุณได้ Tower ทั้งงานทั้งเงินเลยค่ะ ดูเหมือนว่าเงินของคุณก่อนหน้านี้มันก็แย่จริงๆแหละมันจะไม่แย่ได้ไงแล้วคุณออกจากงานมาคุณพักงานมานะคะแล้วคุณรอคอยโอกาสรอคอยความหวังคุณรอคอยว่าเงินคุณสักวันการเงินของคุณจะดีขึ้นน่ะทั้งทั้งที่บางคนน่ะพยายามแล้วพยายามอีกกระเม็ดกระแหม่แล้วกระเม็ดกระแหม่อีกพยายามควบคุมการค่าใช้จ่ายของ คุณแล้วอะค่ะแล้วก็มันก็ยังไม่เป็นผลมันก็ยังแย่สำหรับคุณแล้วเรามองว่าที่พึ่งคุณมีไหมเราก็ยังมองว่ายังมองไม่เห็นที่พึ่งคุณเลยที่ผ่านมาแต่คุณก็ยังมีความหวังรอคอยไอ้งานที่คุณรออยู่อ่ะมันทำให้เงินของคุณมันดีขึ้นอ่ะนะคะ เรามองว่าอุปสรรคเร็วๆเนี่ยมันจะจบสิ้นไปนะ จะจบสิ้นสักทีเพราะว่าอย่างน้อยๆชีวิตใหม่คุณเกิดแล้วอะชีวิตใหม่งานใหม่ของคุณมันเริ่มแล้วมันคุณชีวิตมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเองนะคะแล้วบางทีอะคุณเครียดมากไหมเราก็มองว่าคุณเครียดแหละคุณทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคุณทำอะไรไม่ได้เราก็ยังอยากว่าให้คุณหนึ่ง ประคับประคองนะคะคุณใช้จ่ายอย่างประหยัดเราก็มองว่าคุณจะใช้จ่ายอย่างประหยัดจริงๆนะคุณเป็นคนเก็บเงินนะ เก็บเงินบางทีคุณต้องเก็บอะมันเป็นอยู่ในช่วงที่คุณต้องควบคุม มากๆเลยรายรับรายจ่ายของคุณนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อุปสรรคทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงมันอาจจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะการอะไรที่คุณหวังก็แล้วแต่ในเรื่องงานของคุณแล้วถ้ามันจะดีขึ้นแล้วในเรื่องเงินของคุณมันจะดีขึ้นแล้วก็มองว่าเร็วๆนี้ชีวิตคุณอะโอเคยู อย่างน้อยๆอ่ะเรื่องดีๆต้องเข้ามาหาคุณแน่ๆเร็วๆนี้นะคะที่เราเรามองเห็นน่ะเรื่องงานก็ดีเรื่องเงินก็ดีตามอยู่แล้วแหละเรื่องเงินคุณจะได้รับข่าวดีมากๆได้รับโอกาสดีมากๆนะคะมันมาจากเรื่องงานของคุณนั่นเองนะในเรื่องของการเงินของคุณนะคะอือฮึแต่ขอว่า เมื่อไหร่แต่ขอว่าช่วงนี้เราบอกเลยว่าคุณต้องรัดเข็มขัดหน่อยคุณต้องควบคุมตัวเองให้ดีคุณต้องควบคุมค่าใช้จ่ายทั้งหลายทั้งปวงให้ดีที่สุดเลยแหละเพราะว่า เรายังมองไม่เห็นว่าใครจะมา support คุณตอนนี้เลยนะ เพียงแต่คุณรอคอยงานใหม่ของคุณเท่านั้นเองรอคอยว่างานใหม่ของคุณน่ะมันจะดีขึ้นหรืองานของคุณมันจะดีขึ้นการเงินของคุณมันก็จะดีตามนะคะแต่ยังไงเสียยังไงเสียเราก็มองว่ายังไงก็ต้องดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมแน่ทั้งทั้งที่เดิมนี่คุณแย่สาหัสสากรรจ์มากเลยทั้งเรื่องงานเรื่องเงินของคุณน่ะ บางคนแบบถึงขนาดว่า ล้มละลายก็ได้ นะถ้าขาดทุนไม่เป็นท่าก็ได้ถ้าคนที่ทำงานเป็นของตัวเองนะคะหรือแม้ว่าคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างหรืออะไรก็ตามเนี่ยแย่ไหมเราก็มองว่าแย่มากๆเลยที่ผ่านมาเพียงแต่เร็วๆนี้คุณจะอาจจะได้รับโอกาสได้รับข่าวดีเท่านั้นเองนะคะในส่วนเรื่องโชคลาภของคุณเราก็มองว่า มีบ้างไหม ยังมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เลยในเรื่องโชคลาภของคุณชาว เมษนะคะไม่มีเลยอ่ะดูซิมีไหมมันจะมาจากอะไรโชคของคุณเนี่ย โอเคยูโชคของคุณบางทีอาจจะมาจากสิ่งเซนส์ของคุณนะหรืออาจจะมาความฝันของคุณนะคะหรือแม้กระทั่งเร็วๆเนี่ยไอสิ่งที่คุณไม่เคยทำอะไรมาก่อนเนี่ยหรืองานที่คุณไม่เคยทำมาก่อนงานที่คุณอยากจะทำอีกอีกอีกงานหนึ่งอะนะคะ คุณทำได้อันนั้นก็คือโชคของคุณที่นำมาซึ่งชีวิตคุณให้ตอนนี้มันเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายและเป็นจุดพลิกผันแล้วจริงๆนะคะคุณจะได้รับข่าวดีไหมเราก็มองว่าได้รับข่าวดีแน่ๆอยู่แล้วแหละคุณได้รับข่าวดีแน่ๆอยู่แล้วตรงนี้นะคะ แน่ๆเลยแหละว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นโชคสำหรับคุณบางคนอาจจะได้แบบ ได้ของได้คำตอบที่มีค่าได้ของที่มีค่าหรือได้โอกาสที่มีค่าเรามองเป็นเรื่องโอกาสมากกว่าโอกาสดีๆโอกาสที่มีค่ามันจะมาถึงคุณนั่นแหละนั่นแหละก็คือโชคของคุณนะคะเรามองแบบนี้นะ ชาวเมษเดี๋ยวอะไรมันก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ให้คุณแค่อดทนต้องใช้ความอดทนเรามองว่าโชคของคุณข่าวดีของคุณมันจะมายังไงเสีย มันหนีไม่พ้นแหละเรื่องการเดินทางของคุณแน่ๆหรืออาจจะเป็นคนไกลแน่ๆที่ว่ามาเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในสายงานของคุณนะคะเรามองว่ามีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในสายงานของคุณแน่ๆอยู่แล้วล่ะทำให้โอกาสของคุณมันพลิกฟื้นขึ้นมาได้นะคะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณจะแย่มากเอาการซะทีเดียวเลยแหละเอาการมากๆก็เอาใจช่วยชาวราศีเมษนะคะคุณน่ะเรามองว่ายังไงเสียคุณก็ต้องผ่านพ้นอุปสรรคช่วงนี้ไปได้อยู่แล้วแหละนะคะโอกาสอะไรดีๆของคุณมันจะมาถึงหาคุณเร็วๆนี้ละเอาใจช่วยนะคะชาวเมษแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปคนประจำวันเกิดเกิดประจำวันละคลิปนี้ไปก่อนนะคะก็ขอโทษจริงด้วยเสียงมอเตอร์ไซค์ดังมากไปนะคะสวัสดีค่ะ